มาแล้วครับเปรี้ยวมันเปรี้ยว
อ้าวหนูนาเขาพาเปรี้ยวมา
เรียกมาแล้วครับ
มันเปรี้ยว
กินข้าวแล้วนะคะ วันนี้
ครับผมสวัสดีครับผม
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามา
เปรี้ยวมาครับ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
มากินข้าวแล้วก็ไป
นี่แม่ไปอุ้มมา
แม่ไปอุ้มมา
อ๋อไปอุ้มมาเลยอุ้มมากินข้าวเลย
ไปอุ้มมาเลย
อุ้มมากินข้าวจะพาไปเก็บเห็ด
มากินข้าวแล้วก็จะไปเก็บเห็ดแล้ว
ค่ะมากินข้าวกัน หืมหืมหืม
อืมไปไปไป
มาแล้ว
กินข้าวมาแล้วมาแล้วไปไปกินข้าวแล้วก็จะไปเก็บเห็ดกัน
จึ๊บ มากินข้าวลูกกินข้าว ข้าวแม่จะพาไปเก็บเห็ดเนาะ
มะละกอนี่ก็มีคนตำ
กินข้าว
เปรี้ยวงงเปรี้ยวงง
ไหมเนาะ
ข้าวลูกกินข้าวข้าวเดี๋ยวแม่แม่พาไปเก็บเห็ดเด้อ ข้าวแม่จะพาไปเก็บเห็ด
อ้าวกินข้าวได้เลยไอ้เปรี้ยวแล้วจะไปเก็บเห็ดกัน
ข้าว
กินกินเปรี้ยวกิน ไม่ใส่น้ำให้มันหน่อยนะ
กินข้าวแม่จะพาไปเก็บเห็ด
มันแห้ง
เอาขวดน้ำแม่มาให้
อืมคลิปนี้มาอยู่กับนมเปรี้ยวกินข้าวเด้อ
เอากินข้าวแม่จะพาไปเก็บเห็ดเร็วเร็วแม่พาไปเก็บเห็ด กินข้าวกินน้ำก่อนพาไปเก็บเห็ดเนาะ ลากินข้าวก่อนแม่จะพาไปเก็บเห็ดเร็วเร็วเร็วพอเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวคนเก่งเร็ว กินข้าวกินข้าว
กินกินเปรี้ยว ไม่ยอมกิน
เอาน้ำไปให้มันใส่แล้วมันแห้งบ่กิน
กินข้าวหน่ะหมูสิมาหยาดแล้วน่ะนะเอา เอากินข้าวบักลากินข้าวเร็ว
ไปนินนินไปกินไป
นินมาหยาดเร็วนินเร็ว
เปรี้ยวไม่กินไปไปแย่แบงแย่งมันกินเลยเดี๋ยวมันกระคางใส่
มานินมามา
ไปไปกิน
นินมาหยาดเปียกกิน
กินข้าวมันไม่
นิน
ข้าวเร็ว
กิน ไม่มีใครจะกินข้าวแล้ว
มากินข้าวบักลามากินข้าวเอ้า เปียกินข้าวก่อนกินข้าวจะพาไปเก็บเห็ดเร็ว
อ่าไม่ยอมกินข้าวนะครับ
เอานินนินนินมา
อ้าวกิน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 
ปกติมันจะคางนะ
อืม
แสดงว่ามันไม่หิว
มันสิบ่มีแห้งขึ้นภูเด้ เดี๋ยวสิพาไปขึ้นภูบนกัดขาดหมดเสียก
มากิน เอาให้มันหิวหนักๆก็ไม่ค่อยกินไอ้เปรี้ยวนะช่วงนี้นะ
อืม
มันไม่อยากกินข้าว
กำลังห่วงเล่น
มันเป็นบ่าวแล้ว
เอากินข้าวแล้วลากินข้าวน้ำน้ำนิดหน่อยแล้ว
อืม มันติดสาวอย่างนี้แหละ
อืม ไม่ยอมกินข้าวเลย มันไม่หิว
เมื่อวานนี้มันกินอยู่เมื่อวาน
เนาะ
สองวันนั้นมันไม่กิน
สองวันกินทีนึงอ่ะ
อืม
ตั้งหนามันก็ทรงลงจริงเด้งอยู่นี่หนาบ่รอเลยหนาทรงลงซึงเลงอยู่นี่หึ
จักแล้วคำนั้นไปหากินตาม
หึ อืม
บ้านอื่น
เอากินข้าวกินข้าวบักลากินข้าวนี่ไอ้นี่กินบ่เหรอกินเร็วๆเร็วๆญาติกันกิน ญาติกันกินปกติมันสิหวงเนาะ
หนูนาให้นมเปรี้ยวกินข้าวก็ไม่กิน
อืม
อืม
ปกติมันจะห่วง
มันมันสิกินอิ่มก่อนจังแบ่งให้เนาะ
คราวนี้มันไม่ห่วงเลยมันปล่อยให้นินกินเลย
ให้นินกินเลย
เสร็จไอ้นินครับงานนี้
อืม
เสร็จนินน้อยครับผม
เสร็จเจ้านิน
เปียกจะถอยออกถอยออก
น้อยสัดสั้นเรียบเลย
ถอยไปซ้ายอีปอถอยไปซ้าย ถอยไปซ้ายเอาดากมันต่ำมันนี่มันเจ็บ โอ้ยสิถอยไปซ้ายเนาะเขาไงเอ้ยยังว่ากินเขาสิแล่นขึ้นภูได้บ่นี่
<laughs>
หืมเขาน้ำบ่กินสิแล่นขึ้นภูได้บ่วะ สิพาขึ้นภูด้วยนี่
ได้คือเก่า มันสิไปนำอยู่บ่ล่ะ
จักแล้วไปนำก็สิบ่ไปอยู่บ่สิบ่ลืมสาวจักหน่อยอยู่บ่ ว่าสิพาไปเก็บเห็ด พาไปเก็บเห็ด จะลืมสาวไหม มือออกจากกล้องนะ จะลืมสาวไหม มือมือเจ้าเดียวจากกล้องนะ จะลืมสาวไหมจะลืมสาวไหมเป็นลูกเขยตะไนตะไนไม่ยอมรับเป็นลูกเขยด้วยนี่
บ่บังดอก
<chuckles>
ค่าสินสอดก็แพงแถมเขาจะเอาลูกน้องดิกกี้ มัน ดิกกี้เป็นพ่อพันธุ์
ไปสู่ขอก็
เปรี้ยวอดแอมเลยไปสู่ขอก็ไม่เอา
อืม
แม่แม่ไปสู่ขอให้แล้วเขาไม่เอา
<chuckles>
แม่ยายกับพ่อตาปฏิเสธ
โอ้ ไอ้นี่กินหมดเลย
<laughs> นี่กินหมดเลย
อื ม
เปรี้ยวไม่สน
เปรี้ยวไม่สน ไอ้เปรี้ยวไม่อยาก
เปรี้ยวไม่สนมันจะมีแรงขึ้นเขาเหรอลูก
เปรี้ยวไม่หิวข้าวเลย
มันจะเหนื่อยนะ มันจะไม่มีแรงขึ้นเขานะแม่จะพาไปปะ
ไป ไป
ไปกันเถอะถึงหานาทีไป
ไป ยัง
ยัง
เหรอสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งนาที
<chuckles>
สวัสดีนะคะช่อง
นี่นาทีนาที
ค่ะ
กกอกสเตชันค่ะ
ค่ะ
กับช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะหนูนาเป็นแอดมินของช่องกกอกสเตชันนะคะช่องกกอกสเตชันเป็นของอาจารย์ธัญรัตน์นะคะที่อยู่อเมริกา วันนี้เราจะพานมเปรี้ยว พานมเปรี้ยวนะคะนี่น้องหมานมเปรี้ยวนะคะโตเป็นหนุ่มแล้วไปป่าค่ะไปเก็บเห็ดค่ะมีแม่ถินแม่
ไปไหน ไปเก็บเห็ด
<chuckles>
ดานำทางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีใครบ้างก็ไม่รู้แต่หนูนาจะเอาเปรี้ยวไปด้วยนะคะเพื่อลดลดความรู้สึกที่เขาเอ่อชอบผู้สาวอยู่นะคะ
<chuckles>
ชอบน้องอลงอยู่ไปดูนะคะตามดูนะคะว่าเขาจะลดความรู้สึกตรงนั้นได้ไหมนะคะนมเปรี้ยวจะลดความรู้สึกได้ไหม
อีเปรี้ยว
ไป ไป ไปไป
น้ำก็ไม่กินข้าวก็ไม่กินจะมีแรงไปไหมเนาะนี่เนาะ จะมีแรงไปไหมเนาะฟันก็ขาวโอ้ฟันก็เหลือง ฟันขาวขาวเหลืองหมดเลยเนี่ย
เปรี้ยว มันตา มันขอบตาดำ
ไอ้ขอบตาดำง่วงก็ง่วง นอนก็ไม่นอนกลางคืนก็ไปนอนเฝ้าสาวนะคะ กลางวันก็ไม่กินข้าวกินน้ำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะจ้าไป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 เก็บเห็ดกันไอ้เปรี้ยวไปไปเก็บเห็ดกัน
ค่ะจบแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะกับช่องกกอกสเตชันค่ะ
คลิปนี้ก็อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
ตามดูนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ